อิ่มจัง ตังค์อยู่ครบ ใครมาทวงหนี้ ใคร เพื่อนเก่า อาจารย์อูเกว เราได้ยกหนี้ให้กันตั้งแต่ 500 ปีก่อน ท่านบิดข้า และวันนี้ข้ามาเพื่อทวงหนี้ ไม่จ่าย <laughs> เจ้ามีเงินเยอะขึ้นนะ ตั้ง 500 ปี มีลูกหนี้เยอะๆ ให้ข้าต้องไปเก็บ ข้าก็มีลูกหนี้เยอะเป็นธรรมดา และตอนนี้ข้าก็ได้เก็บลูกหนี้ทั้งหมดที่อยู่ที่นี่แล้ว ไม่ ใช่ และท่านเป็นคนต่อไปที่ข้าเก็บหนี้ เมื่อไหร่เจ้าจะได้เข้าใจว่าตัวข้านั้นไม่มีตังค์จ่าย ด้วยตังค์ของท่าน แค่นี้ข้าก็จะได้กลับไปที่ประเทศสารขันได้สักที และคราวนี้จะไม่มีท่านมาขวางการทวงหนี้ของข้าอีก ฟ้าลิขิตให้ข้าจ่ายตังค์เจ้าซะที่ไหน คนจะจ่ายตังค์เจ้าน่ะข้าเลือกไว้แล้ว งั้นข้าจะตามหามัน และทวงหนี้มันมาด้วย